คุณครูมาขอเองนี่มันก็กดดันเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่ว่ากี่เหตุผลที่เธอบอก
เน้นแค่เสียงร้องหวานๆกับหน้าใสๆนะคะ ยังไม่ได้ใส่ลูกอ้อนอะไรเยอะเนาะ แค่นี้แหละค่ะ ทำให้นันสุนันทายุรนิยม มีแฟนคลับติดตามใน TikTok หลักแสนนะคะ ในเวลาเพียงเดือนกว่าๆเท่านั้น เปิดบัญชีมาเล่นดนตรีสดๆ สัปดาห์ละสองครั้งค่ะ แฟนๆเขาก็พร้อมสนับสนุนกันเต็มที่นะคะ มีการส่งของขวัญออนไลน์ นี่กลายเป็นอีกช่องทางสร้างรายได้แบบเกินคาดค่ะ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้คุณผู้ชมว่าดาว TikTok เขาเกิดขึ้นกันไม่เว้นวันนะคะ จะทำยังไงให้คนยังรัก นอกจากฐานแฟนคลับเก่าๆ ที่เคยตามนันมาจากเวที เอ เอฟ The Star หนังละคร เขายังต้องเอาใจสายโซเชียลกลุ่มใหม่ เท่าที่เรียนรู้มานันบอกว่าก็ต้องอาศัยการโต้ตอบกันให้มากค่ะ
ว่าฉันนั้นคิดอะไร
ไลฟ์เนี่ยมันบังคับให้เราอ่ะต้องสื่อสารกันจริงๆอ่ะมันไม่ใช่แค่เราพูดกับจอหรือว่าอัดคลิปอะไรเงี้ย แต่ว่ารอบเนี้ยมันเหมือนกับแก้ปมมากๆอ่ะคือคนที่มาดูในไลฟ์ ส่วนใหญ่แบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ารักมากเลยแล้วก็แบบ support มากอะไรเงี้ยเราเล่าอะไรเขาก็แบบเหมือนมันได้รับความแบบ ความโดนแบบให้ความสำคัญเราคิดในมุมยาวเลยว่านี่ถ้าขยันกว่านี้มันก็โอ้โหใช้ได้เลยนะเป็นเงินเดือนได้เลยอย่างเงี้ยคือเป็นหลักหมื่นแบบ หลายหมื่นนะคะแบบแบบไม่น่าเชื่อไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะไลฟ์เพื่อที่จะแบบมาเอาของขวัญแต่แรกมันเลยไม่ได้รู้ว่า มูลค่าของขวัญอะให้เท่านี้คือได้เท่านี้อะไร
แม้ไม่ได้กลับมามีงานร้องเพลงช่วงโควิดนะคะ แต่สำหรับคุณนันบอกว่าโชคดีเหมือนกัน สอง ปีมานี้เธอหันมาทำงานหลักคือรับงานตัดต่อค่ะ เริ่มจากช่วยเพื่อนนะคะทำคลิปออนไลน์สอนภาษา แต่ความที่ยังสนุกอยู่เธอยิงยาวมาเลยค่ะ จนกลายเป็นงานประจำ มีงานมาให้ทำไม่ขาดนะคะ ก็เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้ที่ว่าอะไรเนี่ยก็กลายเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์ไปทั้งหมดค่ะ
จริงๆคนเรามันมีสมาธิการดูอะไรบางอย่างอะไม่ได้นานขนาดนั้นนะคะประมาณแบบ สามถึงห้า นาทีเต็มที่แบบสนุกมากก็เจ็ดนาทีอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนเทรนด์จริงๆมันคือการตัดเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่า ในทุกๆคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นการเรียนคอนเทนต์ตลกคอนเทนต์จัดอันดับคอนเทนต์อะไรก็ตามแต่ทุกอย่างมันเหมือนกับเขาอยากให้เราพูดอยากให้เราทำให้เร็วอะค่ะ
อย่ามาจี้จะให้มันมากไป
แต่ถ้าถามว่าทำคลิปของตัวเองนี่มีการใช้ทักษะการตัดต่อมาช่วยหรือเปล่านะคะ คุณนันบอกว่าอ่ะขอให้การเล่นโซเชียลเป็นช่วงพักผ่อนค่ะ ไม่เน้นตัดต่อวุ่นวาย ขอขายตัวตนกับความเป็นคนดนตรีนะคะ ที่ทั้งตัวเองและแฟนๆก็มีความสุขไปด้วยกันค่ะ
จะฉันก็ต้อง